ไผ่ ลิกค์แฉต่อไม่ยั้ง ดิว อริสราโดนซ้อมหนักแค่ไหน ทุกวันนี้หน้ายังเบี้ยว หลังจากที่ไผ่ ลิกค์อดีตแฟนและปัจจุบันเป็นพี่ชายคนสนิทของดิว อริสรา ออกมาเปิดภาพบาดแผลดิว อริสรา พร้อมบอกว่านี่ยังส่วนน้อย บางรูปเห็นแล้วจะเป็นลม ซึ่งเป็นผลจากการถูกอดีตแฟนอีกคน คือเบนซ์ เดมอน ทำร้ายร่างกายอย่างหนัก ล่าสุดในรายการแฉ มดดำได้โฟนอินคุยกับไผ่ ลิกค์ที่ได้ออกมาเล่าหมดเปลือกว่าดิวโดนซ้อมหนักจนทุกวันนี้เห็นเลยว่าหน้าเบี้ยวไม่เหมือนเดิมเมื่อวานนี้หลังดิว อริสราออกมาเล่าเหตุการณ์โดนทำร้ายร่างกายและจิตใจ ต่อมาไผ่ ลิกค์ได้โพสต์รูปภาพบาดแผลของดิว อริสรา พร้อมข้อความว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำขนาดนี้และออกมาเพื่อปกป้องตัวเองและทำเพื่อประเทศในการออกมาให้ข้อมูลเครือข่ายการพนันใหญ่ด้วย เราก็ควรจะออกมาปกป้องเขาหรือไม่ หรือเราควรตั้งคำถามมากมายว่าเพราะอะไร แถมเมื่อวานยังมีคนที่ไม่รู้ว่าเป็นใครไปป่วนที่ร้านเขาอีก ผมในฐานะพี่ชายคงจะต้อง support หรือไม่ครับ รูปบางส่วนถ้าเห็นหมดจะเป็นลม save ดิว ต่อมาในรายการข่าวใส่ไข่หนุ่มกรรชัยแฉหมดเปลือก เล่าเบื้องหลังสาเหตุที่ดิว อริสราเคยตกเป็นข่าวเทงานบ่อย ไปทำงานสายจนคนในวงการพากันเอื่อม เมื่อพูดถึงชื่อนี้ แต่แท้จริงแล้วเป็นเพราะว่าดิวไปทำงานไม่ได้ จากนั้นในรายการแฉของมดดำต่อสายคุยกับไผ่ ลิกค์ ซึ่งเป็นคนบุกเข้าไปช่วยดิว อริสราออกมาจากเบนซ์ เดมอน ไผ่เล่าว่าดิวปรึกษาตลอด แต่ที่ออกมาแฉเพราะเป็นจังหวะที่ตำรวจกำลังปราบปราม ที่ผ่านมาดิวเคยเผยข้อมูลเรื่องนี้มาแล้ว ทั้งเรื่องที่เที่ยวกลางดึก ปิดดึกและปิดเช้า แต่พอพูดแล้วเรื่องก็หายไป กระทั่งมาถึงเรื่องนี้มาพอดีกันมากกว่า ก่อนหน้านี้ดิวพยายามพูดมาตลอด ดิวพยายามสื่อสาร และเรื่องนี้เพิ่งเป็นกระแสขึ้นมา ที่ตนออกมาพูด เพราะวันก่อนมีกลุ่มชายฉกรรจ์ไปหาดิวที่ร้านทำเล็บย่านทองหล่อกรุงเทพ และถามหาดิว ทำให้ต้องออกมาพูด เพราะรู้สึกว่าคนที่ออกมาแฉเรื่องนี้ แม้ไม่ใช่ดิว แล้วต้องเจอกับอะไรอีกมากมายแบบนี้ เราก็ควรที่จะปกป้องเขา ถ้าคุณเล่นอะไรแรงแบบนี้ เราก็จะเล่นอะไรอะไรแรงๆบ้าง และเมื่อถามว่าสภาพดิวตอนโดนทำร้ายหนักสุดแค่ไหน ไผ่ ลิกค์เล่าว่า ตอนนี้ดิวห่วงว่าวันหนึ่งหากลูกมาเห็นอะไรพวกนี้แล้ว ก็จะมองว่ามันไม่ดี โดยตอนนี้ตนเห็นหน้าดิวยังรู้สึกเลยว่าหน้าดิวไม่เหมือนเดิม หน้าดิวเบี้ยวเลย